แต่งกิ่งทุเรียนตอนที่สามนะครับโคนใหญ่ลำต้นเล็กกิ่งแข่งประธานเยอะกิ่งหัวแตกก็มีมากมายเราจะแก้ทรงยังไงให้ลำต้นใหญ่ขึ้นแล้วก็มีทรงกิ่งที่จะสามารถทำลูกในอนาคตต่อไปได้นะครับก่อนที่จะไปรับชมฝากกดปุ่มบริเวณด้านข้างของวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเกษตรตองแปดของเราด้วยวันนี้ผมอาจารย์อนุฤทธิ์จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องเคลียร์กลิ่งใหญ่ๆที่มันอยู่บริเวณต่ำๆไม่สามารถไว้ลูกได้เนี่ยเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการแย่งอาหารแล้วก็อาหารจะทั้งหมดก็จะพาเข้าไปสู่บริเวณลำต้นลำต้นก็จะใหญ่กิ่งที่จำเป็นบริเวณด้านบนก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญเลยเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอไปพร้อมๆกันนะครับ ร้อยเห็นไหมครับร้อยมาฉัดหนึ่งไปเหลือหกสิบแล้ว พอมาถึงตรงนี้เห็นไหมครับเหลือแค่ยี่สิบเอง
อืม
เล็กมาก
รีบเลย
อืม ต้องใจเด็ดนิดนึงเพราะข้างบนมันเล็กครับอันนี้ต้องเอาออกเลย
โอเค
เนี่ย
อาจารย์แล้วอย่างนี้ก็นี่เอาออก
อ่าใช่ต้องต้องเหลือทางเดียวครับไปทางใหญ่ก็ได้
ออกมาก เอาใหญ่ไว้นะคะ
ครับ เดี๋ยวคุณกุ้งถ่ายรูปไว้ก็ได้แล้วดูตรงเนี้ยจากที่ว่ามันจากร้อยเหลือยี่สิบนะ
อืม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 
เดี๋ยวมันก็จะใหญ่ขึ้นแต่เนี้ยไม่ได้อันนี้ใหญ่เกินอันนี้ต้องต้องไม่ไม่โน้มก็ต้องตัดยอดแข็งเลี้ยงกิ่งข้าง ที่เล็งเลยเอากิ่งข้างไว้กิ่งเดียว แล้วก็คุมยอดอื่นให้หมดเหลือให้ไปทางเดียว อ่าเนี่ยได้ได้ ถ้าได้เข้าใจหลักการนี้เราจะไม่ค่อยห่วงละเพราะว่า
ไอ้นี่ก็คือเอาออกนะคะเนี่ย
ใช่ครับเหลือเหลือยอดเดียว
เพราะว่าเหลือยอดเดียว
อ่า
อันนี้
อันนี้ผิดรูปเห็นไหมอันนี้ผิดรูปคือเอาออกเลยจิ้มลงเนี้ยออกเลย
อ๋อ
ที่ผิดรูปเพราะมันเบียดกันเกินครับ อันนี้ก็หัวแตกหัวแตกก็เราต้องเลือกไปทางเดียว
อืม
ยอดยอดกุดอันนี้ยอดสวย หัวแตกอย่างเงี้ยเราจะ เขาเรียกว่าไว้ไปทางเดียว
อืม
อ่ะเนี่ยก็ใหญ่แล้วก็มีอีกกิ่งหนึ่งคือกิ่งนี้เห็นไหมครับที่ตั้งแข่ง เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามี โน้มได้ไหมหรือถ้าโน้มไม่ได้ก็ต้อง
เอาออกเลย
ตัดยอดแข่งเลี้ยงกิ่งข้างหนึ่งกิ่ง พอได้ไหม
กิ่งข้างนี้ป่ะ
ถ้าโน้มต้องโละเยอะโละไปประมาณสักหนึ่งสองในสาม
งั้นก็ต้องล้างล้าง
ถ้าโน้มได้ก็โละนี้เลย อ่า
ล้างกิ่งเล็ก
แต่อันนี้ต้องมัดเชือกไว้ต้องหาอะไรมาโน้ม
มัดเชือกแล้วตอกหลักไว้กับพื้น
อ่าใช่ใช่ และถ้าหากเพื่อนๆต้องการรับชมเกี่ยวกับเรื่องแนวทางในการแต่งกิ่งทุเรียนแบบต่างๆเพิ่มเติมสามารถกดไปที่หน้าช่องเกษตรตองแปดเลือกบริเวณด้านบนที่เป็น playlist เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งทุเรียนได้เลยเราแยกไว้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นะครับสามารถไปเลือกดูกันได้เลย ขอบคุณทุกการกดใจเป็นกำลังใจให้กับเราและอย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ